สวัสดีครับ ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิคณาจารย์เหรียญเจ้ายนต่างๆนะครับ ดูตำหนิเก๊แท้ ดูราคาตลาดค่านิยมนะครับ ดูจุดจ่ายตังค์แล้วก็ ท้ายคลิปนะครับ เรามีราคาตลาดให้ณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ทุกสองทุ่มตรงเรามีไลฟ์สดนะครับ วันนี้เรามารับชมนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง รุ่นร้อยปี เนื้อทองแดงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรุ่นร้อยปีเนื้อทองแดงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยจังหวัดนนทบุรีนะครับ สร้างเมื่อตอนวันครบรอบวันมรณภาพ ร้อยปีหลวงปู่เอี่ยมนะครับ มหาพุทธาภิเษกในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ขึ้นเก้าค่ำ เดือนเก้า เวลา สิบสามจุดสามเก้า พระสงฆ์ สิบหก รูปนะครับ เจริญพุทธมนต์ ณ นะครับ ที่พระอุโบสถวัดสะพานสูงเวลา สิบห้าจุดศูนย์เก้า นะครับ สมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นประธานในพิธี พระรุ่นนี้นะครับ มีทั้งหมด สาม เนื้อ หนึ่ง เนื้อเงินสร้างจำนวน หนึ่งพัน องค์นะครับ สอง นวโลหะสร้าง สองพัน องค์ สาม นะครับ เนื้อทองแดง แต่เนื้อทองแดงเนี่ย ทางประวัติเนี่ยยังไม่ได้ลงชัดเจน ผมจะหารายละเอียดลงไว้ด้านล่างนะครับ เหรียญเนี่ยมีทั้งหมด สอง พิมพ์นะ เป็นพิมพ์ข้าวหลามตัด แล้วก็พิมพ์เสมานะครับ แต่วันเนี้ย เรามาดูเหรียญกันนะครับ เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญเป็นเหรียญพิมพ์ข้าวหลามตัด เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงเนาะ เนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆสำหรับเหรียญเนื้อทองแดงก่อนนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟ พระองค์จริงเนี่ยนะครับ ผิวไฟเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆผิวไฟออกชมพูชมพู คล้ายๆหลวงพ่อพรหมประมาณนั้นนะครับ ดูผิวพรรณวันนะก่อนเนาะที่ตัวพื้นเหรียญ พูดถึงผิวไฟเนื้อทองแดงนะครับ ทางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นผิวไฟเดิมๆนะครับ จะเป็นผิวไฟแบบออกแดงๆอ่ะชมพู ไม่แป๊ดจัดนะครับ ไม่แดงแป๊ดแล้วเป็นออกแดงๆชมพูชมพู นะครับ ดูพื้นเหรียญนะครับ ดูลักษณะเหรียญก่อน นะอันดับต่อไปนะครับ เรามาดูที่พื้นเหรียญก่อน นะครับ พื้นเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับว่าจะไม่ตึงเท่าไหร่แต่เราลง ลองส่องลงไปลึกๆนะครับ มองลงไปลึกๆเนี่ย มีกระแสปั๊มที่พื้นเหรียญอยู่นะ นะมีกระแสปั๊มอยู่นะ เดี๋ยวผมจะซูมลงไปลึกๆให้ดู คลิปนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับ คลิปเต็มอาจจะช้าหน่อย แต่ว่าเราจะให้ดูอย่างละเอียดนะครับ มันจะ เรามองลงไปลึกๆเห็นไหมครับ มันจะมีเส้นบางๆวิ่งข้างล่างสุดเลย นะครับ วิ่งด้านล่างสุด ทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง เราลองดูด้านหลัง เห็นไหมครับ จะมีกระแสปั๊มบางๆ อยู่ด้านล่างสุดเลยนะ แต่ข้างบนเนี่ย มันอาจจะดูไม่ตึง แต่ว่าข้างล่างเนี่ยนะครับ มีกระแสปั๊มวิ่งชัดเจนนะครับ วิ่งอยู่ด้านล่างชัดเจน แต่ไม่คมมาก แต่ว่า มีแรงกระแทกของ เครื่องปั๊มนะครับ มองให้เห็น พื้นเหรียญอยู่ อันดับต่อไปนะครับ ดูตัวหนังสือ เรามาดูตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือเนี่ย ค่อนข้างจะคม เห็นไหมครับ คมพระแท้ธรรมดาทั่วไป นะครับ พระแท้ธรรมดาทั่วไป เหรียญนะครับ พื้นฐานเหรียญเลย เป็นแอ่งไม่บวมนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เราดูกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ เรามาดูรูเจาะนะครับ เจาะจากด้านหน้า รูเจาะเนี่ยช่องผมนะครับ ให้ความสำคัญมาก เรื่องรูเจาะเหรียญสามารถพิจารณาเหรียญได้ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าของที่ลอกเลียนแบบมานะครับ แล้วก็ก๊อปปี้มาเนี่ย รูเจาะเนี่ยเขาไม่เหมือนกับตอนที่ทำนะตอนนั้น ไม่เหมือนแน่นอนนะครับ เพราะว่าทำคนละครั้ง นี่เห็นไหมครับ เจาะจากด้านหน้า เพราะฉะนั้น นะครับ ด้านหลังจะต้องมีเนื้อเกินออกมา ปิ้นออกมานะครับ เห็นไหม ธรรมชาตินะ แล้วทีนี้นะครับ เรามาดูลักษณะการตัดเหรียญ เหรียญออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เห็นไหมครับ นี่ลักษณะการตัดเหรียญ ตัดไม่สุดนะ นี่ตัดไม่สุดนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุน ค่อยๆดูนะครับ ตัดไม่สุดนะ ทั้งสี่ด้านนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทั้งสี่ด้านเลย นะ เพื่อพี่ๆเพื่อนๆมีที่บ้านนะครับ อยากจะรู้ว่าพระที่บ้านเราแท้ไหม มีราคาไหม นะครับ สามารถเทียบดูได้ ไปช้าๆนะครับ แล้วทีนี้นะครับ จุดอ่อนของเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีหลายที่เลยสำหรับลักษณะการตัดเหรียญถ้าบ้านๆแต่ที่บ้านเพื่อนๆนะครับ มีเหรียญอยู่เนี่ยนะครับ เราพลิกหลวงพ่อไปด้านซ้ายมือ ดูตรงนี้ก่อน ตรงมุมเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีรอย ยุบลงไปตรงตัวตัดเหรียญหนึ่งที่แหละ นะครับ แล้วก็พลิกขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ เห็นไหมครับ กี่ฟันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ ตรงนี้ห้าฟันเลยนะครับ มีจุดอ่อนหลายที่ แล้วพลิกหลวงพ่อไปทางขวามือ นะครับ ตรงนี้ก็มี หนึ่ง สอง สาม เป็นฟันใหญ่ๆเลยนะครับนี่คือว่า เรียกว่าจุดจ่ายตังค์หรือว่าจุดอ่อนนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่เพิ่งจะนะครับสะสมหรือว่าอยากจะรู้ว่าเก๊แท้นี่ดูยังไงดูตรงเนี้ย ดูง่ายมากนะครับโดยไม่ต้องอาจจะบางทีอาจจะไม่ต้องเห็นนะครับพื้นเหรียญหรืออะไรดูเฉพาะตัวตัดนะครับ ดูเฉพาะลักษณะการตัดเหรียญเนี่ยเป็นจุดจ่ายตังค์เป็นจุดอ่อนนะครับแล้วราคาค่านิยมนะครับณปัจจุบันสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมร้อยปีเนื้อทองแดงนะครับ ตอนนี้ สวยๆอาจจะอยู่ที่ หมื่นบวกลบนะครับหมื่นนิดๆนะครับถ้าย่อนลงมาก็ตามสภาพหรือว่าใครมีนะครับเราก็ยินดีรับเช่านะครับส่งมาได้ทางไลน์เนาะเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิป มีทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับมีทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าจะติดต่อทางแฟนเพจก็ได้ช่องเพจโทรพระเครื่องเหมือนกันนะครับใครมีก็ยินดีรับเช่าซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับแล้วมาชมคลิปหน้ากันต่อไปนะครับสวัสดีครับ